ถึงงานเนี่ย 5 ทุ่ม ไปก่อนจ้า จ้า
ครับวันนี้พามาชมกล้วยนะครับ ก็จะเป็นกล้วย 500 กิโลนะครับ จากทางคุณแม่ปุ๊กนะครับ คุณแม่ FC พี่บัวบานนะครับนี่ เพิ่งลงเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้จะ 3 ทุ่มละ <laughs> เพิ่งลงกล้วยเสร็จนะครับ ขอบพระคุณกล้วยจากนะครับ คุณแม่ปุ๊กนะครับ แบ่งให้เด็กๆทั้ง 4 บ้านนะครับ กองที่ 1นะครับ ก็จะเป็นของ ครอบครัวของแม่น้ำอ้อยนะครับ เจ้าผู้เจ้าหนึ่งนะครับ กองที่ 2เป็นของน้องกล้วยหอมนะครับ กองที่ 3เป็นของ พี่มากมี แล้วก็กองที่ 4เป็นของพี่บอลชัยนะครับ กับขอบคุณออเดอร์ เอ้ยออเดอร์ ขอบคุณกล้วยนะ จากทางคุณแม่ปุ๊กนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ 550 กิโลนะครับ 550 กิโล นี่ครับ ของหนึ่งนะครับ ก็จะได้ 235 กิโลกรัมนะครับ นี่ทั้ง 3 กองนี้ก็จะได้ คนละ 90 นะครับ ประมาณนี้เลย กับขอบคุณคุณแม่ท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เอ็นดูและก็เมตตา เด็กๆทั้ง 4 ครอบครัวนะครับ ขอให้คุณแม่ท่านและทางครอบครัวนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ประกอบธุรกิจกิจการงานใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้านะครับ คุณแม่เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางครับ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ปุ๊กนะครับ คุณแม่จีพี่บัวบานนะครับ